จะนำพรบละเมิดเนี่ยมาใช้บังคับหรือไม่จะต้องดู ความรับผิดนั้นนะฮะว่าเกิดจากมูลละเมิดหรือไม่ ถ้าไม่ใช่ละเมิดก็ไม่นำพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่มาใช้บังคับนะฮะ ซึ่งในคดีปกครองเนี่ยตามมาตรา 9 เนี่ยก็จะมีคดีทั้งหมดอยู่ 6 ประเภทคือคดีเกี่ยวกับการออกกฎคำสั่งหรือการกระทำฝ่ายเดียวนะครับที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย 2 ละเลยต่อหน้าที่ที่ กฎหมายกำหนดนะครับหรือปฏิบัติหน้าที่ ล่าช้านะครับ3นะครับละเมิดหรือความผิดอย่างอื่นนะครับ4ก็คือสัญญาทางปกครอง 5 คดีที่กฎหมายบังคับให้ฟ้องศาลเพื่อบังคับให้บุคคลให้กระทำแล้วก็ 6 คดีอื่นที่กฎหมายกำหนดนะครับ ในถึงตรงนี้ผมขอเสริมนะครับว่าคดีปกครองกับคดีที่อยู่ในอำนาจของศาลปกครองต่างกันนะครับ คดีปกครองคือคดีนะครับที่เกิดจากการพิพาทของหน่วยงานทางปกครองที่ใช้อำนาจทางปกครองหรือบุคคลที่ได้รับมอบให้ใช้อำนาจทางปกครองในการดำเนินกิจการทางปกครองนะครับ นี่คือเป็นคดีปกครองส่วนคดี ที่อยู่ในอำนาจของศาลปกครองนะครับก็คือคดีที่กฎหมายกำหนดให้อยู่ในอำนาจของศาลปกครองก็คือมาตรา 9 วรรค 1และต้องเป็นคดีที่ไม่มีกฎหมายยกเว้นเขตอำนาจหรืออำนาจศาลปกครองไว้ยกตัวอย่างเช่นมาตรา 9 วรรค 2นะครับ หรือพรกฉุกเฉินนะครับมาตรา 16 อย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นคดีปกครองกับคดีที่อยู่ในอำนาจของศาลปกครองผมตั้งข้อสังเกตเองนะครับ เป็นคนละกรณีกันนะครับอันนี้ องค์ความรู้พวกนี้ นำไปใช้ตอบเวลาสอบสัมภาษณ์นะครับ นะเพราะว่าจะทำให้เราเข้าใจขอบเขตของอำนาจศาลปกครองมากยิ่งขึ้นนะครับว่าคดีปกครองกับ คดีที่อยู่อำนาจของศาลปกครองต่างกันหรือไม่นะ